เนาะ
Do you have any of this?
Which one?
Can you say in Thai?
ต้นละคะสิบต้น แล้วก็จะเอาต้นมะกรูด Which one คะ ต้นมะกรูด นี่ต้นมะกรูดใช่ไหมคะ ต้นมะกรูดสักสามต้น อันเดียนเหียไหอะไร ไหปลาร้า ไหปลาร้า
Voila.
<laughs> ผู้บ่าวไหปลาร้า ดอกรัก ดอกรัก ไป
Try to go over
เดี๋ยวเดี๋ยว I can speak เอาไก่ให้สักตัวหน่อยค่ะ เอาไก่หนึ่งตัว ค่ะ ไก่ฝั่งนู้น โอ้ยโอ้มาพอดี
กำลังจะเข้าไป้ให้
โอ ยไก่ไก่เท่าไหร่คะ
ไอ้
ปลา
ร้อยห้าสิบบาท
ยางมาทางคุณส้มตำก็มีเอาส้มตำไหมหนู ปิ้งอีกอย่างนั้นนะอู้ไก่ไก่นี่ไก่นี่ไก่ไก่ ไก่นี่ไก่นี่
ดีใจดีใจ ดีใจดีใจดีใจ
อะไรก็มาแล้ว
ดีใจ
เอ้า
พูดมายังไงคะเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ดูไก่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 นี่ไก่ไก่
เจอ เพราะว่า
อ้า
ใจ ใจแม่ติดตามเขาอยู่ไง
เอ้ย เอามา
ขับ
ไปย่าง
นี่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 ด้วยค่ะ
คน แฟนคลับติดตามอยู่นะคะ
น่ารักมากทั้งผัวทั้งเมียจะข้าม เอาไก่ไปให้ยายนี้นี่อู้ช่างเล็ก เออ
ย่างที่เชียนรามสอง
เอาสองตัวเอาสองตัวอีกตัวหนึ่งแม่เอาอีกตัวหนึ่งเอาไปซื้อไปฝากน้องอันพม่าเขาวันโมทูเอาอีกหนึ่งตัวอุดหนุนแฟนคลับก่อน
ค่ะ
อุดหนุนแฟนคลับ ไก่ไก่ไก่
Like you, they have
เออ คืออะไร
No.
โอ้ยตีนไก่เอาเอาตีนไก่ สามตีนไปน้ำหลุดนี่
อยู่ใจน้ำบอกครับ
จ้า คุณค่ะบ่มีตับเนาะ
ตับเนื้อตับ
ตับเมดเอาตับแม่ค้าได้บ่ <laughs> เอาตับแม่ค้าซะ <laughs> นี่มากินข้าวร้านเพิ่น เป็นคือพากันเป็นตาฮักแค่ทั้งผัวทั้งเมีย
โอ้ยเป็นตาหางอยู่บ่
เป็นตาฮัก
ค่ะ
เป็นตาฮักตัวนี้แหละเป็นตาฮักดึงดูดเงินแบบนี้แหละ
ตัวจริงก็คนดีแฮะ
ฮะ
ตัวจริงคนดีแฮะ
อยากหุ่นดีต้องกินกาแฟยายนี่มาสั่น
กินรสอีหลีบ่จากกาแฟน่ะอ้ยากลองอยู่อยากลองอยู่แต่ว่าเป็นคนกินกาแฟบ่ได้แม่จ๋ามันสั่น
โอ ยแม่ก็ลดยาย อ๋อ ได้แล้วนะคะ เราก็ได้ไก่ย่างข้างทางแล้วค่ะ อร่อยมากเพราะแฟนคลับทั้งผัวทั้งเมียฮ้องเพิ่นทักทายโอ้จะมันดีใจพี่น้องเวลา มีตั้งแต่กัลยาณมิตรที่ดี หากเขาเอ็นดูเขากราบขอบพระคุณแฟนคลับแฟนเพจด้วยค่ะ ไก่ย่างถูกเผา เจ้าสิโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย <laughs> บ๊ายบาย ไปกินข้าวกันได้ปะที่นี่ เออโอเค ไปกินข้าว go eat
กินข้าวมากๆ
หิวข้าวไป <laughs> ผัวที่ดี ต้องทำงานเหงื่อออก ไหปลาแดกไหไหไหปลาแดก
ปลาแดกปลาแดก
นี่นี่ไหปลาแดกเอาไปนะ ไหปลาแดกแม่ยายนีเออ
นี่ถ้าค่ะว่าแม่นแม่บ้าน กินหยังจังวะเนี่ย
กิน
ไก่ย่าง
ไก่ย่างส้มตำ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
กินแต่ข้าวบ่มีเวียก ส่วน
อร่อย
อร่อยแซ่บวะ
แซ่บอีหลี
กินหลายข้าวมันเปลือง กินอันนี้จะได้ไม่ต้องกินข้าวบ่อยๆ
Today กินเอสนี่ because I don't กินเบียร์
<laughs> You don't you don't กินเบียร์เหรอ
Mm. If I กินเอสนี่ไม่กินเบียร์
ก็ไม่ต้องกินเบียร์ไงวันนี้ไม่ต้องกินเบียร์
อิ่ม From Esni.
เออ
อิ่มมาก
กินเอสนี่แล้วก็กินน้ำเยอะๆอืม
Good. Good lunch.
ใช่
That's how I lose thirty kilo.
Thirty กิโล
Mm, Esni and Coco.
ป๊าดอีหลีนี่ ว่ากินข้าวว่ามันถิ่มลงสางยังลดลงอยู่ดอก
Mm. แซ่บ
แซ่บ
And I have to eat salad. Otherwise jag angry.
เออ อันอันนี้ว่าเป็นอะไรนะยายนี Thai boxing อยู่เหรอ
No, I I think I sleep and I have my mouth open or something.
อ๋อ
Crack.
I think ยายนี Thai boxing อยู่
No,
in last night
she's scary.
เอ้ย she scary really she or you scary
Mm. Yeah, she's scary me.
เออ <laughs> เว้าไม่เบิ่งเหมือนเออเฮ็ดคือจังยายนีแต่ว่า You remember ยายนีเหรอ ยายนี take like this เออ take like you
Yeah,
เออ
but I can't. There's a pain. I can't open my mouth.
<laughs> ยายนี่เฮ็ดหยัง นอนละเมอตบเราบ่
ไม่กินเนาะ
อืมหนูอิ่มแล้ว
กินเอสกินเอสเนี่ยนะ
เออ กินแอดเน่อิ่มแล้ว อันนั้นอะไรปลาแดกแอด
อืม พอเด็กกันเลย
ปลาแดกแอนเดียสอร่อยมาก
อร่อยมาก
อันนี้อะไรบอด
Chicken feet. I don't eat. I leave for Yaini.
Why why you don't eat อ๋อ
I eat this.
เอาทำไมฝรั่งไม่กินตีนไก่
Oh, it's not so much meat.
ฮะทำไมฝรั่ง why ฝรั่ง not eat ตีนไก่ why
Many, I think ฝรั่ง can eat, but
อ่า
it's no meat. Here meat. This is like bone only.
<laughs> ไม่มีเนื้อเหรอ
Only bone.
อ๋อ กินข้าวกับโกโก้ อันนี้อะไร โกโก้
Coco.
โกโก้
Coco Andreas.
ฮะ
Coco Andreas.
โกโก้แอนเดียสโอ้ของแอนเดียสหมดทุกอย่างเลยเหรอ อันนี้คืออะไร
This one is a nice Thai.
You like เหรอ
Yeah.
อ๋อ
If you like it, you can share and like this video.
อือ ฮึ
Then I will send to ten people who share and like. I will send to you ten, ten of you that share and like.
อือ ฮึ
Just to show we love you and thank you for your supporting us.
หิวข้าวแห้ง
This one is yellow chicken.
อ่า No, she them make for color for food is okay can eat
Mm.
แซ่บคือเก่า
Mm.
เออนะ
But I miss Phu Viang chicken.
อ่าและอันนี้อะไร อันนี้คือไก่ย่างวิเชียร
Chicken bangna.
<laughs> อันนี้ chicken วังนา แล้วอยากได้ไก่อะไรนะ chicken ภูเวียง
Mm.
อืม
อร่อย
ต้องกลับไปกินที่ขอนแก่นแล้วแหละ ไปกิน chicken เขาสวนกวาง you can you never eat เขาสวนกวางไหม
Oh, what is it?
เอา same same ภูเวียง
อ๋อ
อ่า
อร่อยเหรอ
อร่อย ไม่เคยกินเหรอบอส Really
I don't think so.
เอา chicken ไก่ย่างเขาสวนกวาง
Kasung Kwang.
อืม
Is that a where?
เอาแวววะสันที่บอกว่างไหน เนาะ
It's not no.
เออ ก็ขอนแก่นไง เขาสวนกวาง
Mm.
in ขอนแก่น
No.
อืม <laughs> อ๋อ in in ขอนแก่น เคยไปแต่ตะวันแดงเหรอ
Mm.
ที่เดียว โอ้ รู้จักที่เดียว You go with who? ฮะ
With
เอ๊เดี๋ยวดิ
Jenny.
<laughs>
Good look girl. Huh?
นึกว่าเออนึกว่าไปกับกิ๊ก you มีกิ๊กเหรอ
Mm.
เออเดี๋ยวโดนยายนีเดี๋ยวอีกฝั่งโน้นก็เจ็บโดนยายนีไทยบ็อกซิ่งอยู่
Yeah, that's that's why I pay my side, no?
เออนั่น แหละ
I go look girl, no?
Yeah
Young girl.
Young girl <laughs> หาแนวหาแนว
Cut a little bit. Share and like, then we will give ten of you this wonderful.
เออ
You can look nice like me, no?
ใช่ ค่ะ
You can tell them in Thai, no?
เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บอสหนูเด้อจ้ะแล้วสิส่งผ้าถุงให้แล้วว่าแล้วว่ามันงามกดไลค์กดแชร์ให้บอสหนูเด้อคุณน่ะชักฝรั่งอีหยังกินฮอดปลาแดก
What? อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วปานนั้นคือว่าหิวคือกินหน่อยๆนึง
อืมนอน
เอออ๋อ
Thank you for watching, guys. See you next time. <laughs> ยุบยุบยับยับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะไปแล้วอิ่มแล้วบอกว่าฉันหิวเนาะกินไก่เบิดน่องนึงอิ่มแล้วอ้าวนี่ว่าเธอกินนะ